การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็วางกรอบไว้ก็จะสามารถที่จะ ซ่อมแซมถนนให้กลับมาใช้ได้ให้ทันนะครับภายในวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่ช่วงบ่ายนะครับคาดว่าจะมีการนำทรายเพื่อเตรียมเทคอนกรีตนะครับให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาสำนักงานเขตบางคอแหลมขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณจุดที่ถนนทรุดตัวหน้าการไฟฟ้านครหลวงเขตยานนาวาเพื่อสูบน้ำออกลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ใช้เครื่องจักรขุดเจาะเคลียร์พื้นที่คอนกรีตเพื่อเตรียมปรับสภาพพื้นผิวถนนใหม่นะครับให้มีขนาดลึกมาขอไปครับซ่อมแซมผิวถนนใหม่นะครับที่มีขนาดความลึกประมาณสองเมตรกว้างประมาณยี่สิบเมตรให้กลับมาใช้ได้ตามปกติภายในวันที่สามตุลาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีบริษัทเอกชนนำเครื่องมือวัดระดับโครงสร้างการเอ็นเอียงของบนผิวการจราจรเพื่อประเมินความปลอดภัยนะครับก่อนเริ่มขั้นตอนการถมทรายและเทคอนกรีต ขณะที่บริเวณจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยังคงกั้นรั้วเหล็กกันพื้นที่ปิดช่องทางการจราจรหนึ่งช่องทางและเปิดให้ใช้ได้หนึ่งช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนบริเวณลานจอดรถเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลติดกับฝั่งถนนที่มีการทรุดตัวเจ้าหน้าที่ได้กั้นพื้นที่นะครับไม่ให้จอดใกล้จุดเกิดเหตุเพื่อป้องกันความปลอดภัย โดยช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องมีการไฟฟ้าที่ที่การไฟฟ้านครหลวงเขตยานนาวานะครับมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรจึงทำให้ไม่กระทบมากนักสำหรับผู้ที่ใช้เส้นทางถนนตกเจ้าหน้าที่ได้ให้ผู้ขับขี่สามารถใช้เส้นทางหรือกลับรถภายในซอยเจริญกรุงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดได้นะครับเป็นการชั่วคราวซึ่งอาจจะทำให้บริเวณนี้เกิดการชะลอตัวของรถที่แล่นผ่านครับ กับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมจะลงพื้นที่เพื่อตรวจก่อนที่จะมีการเทพื้นคอนกรีตเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับนอกจากบริเวณพื้นที่นี้เป็นที่ใช้บริการให้กับประชาชนก็คือการไฟฟ้านครหลวงยานนาวานะครับไม่ไกลกันก็เป็นโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับประชาชนที่ใช้บริการก็ยังคงที่จะสามารถเดินทางไปใช้บริการได้ตามปกติครับ